ก็จะหาใน YouTube อ่ะมันไม่มีคำตอบให้เลย ประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธ มันไม่มีตัวอย่างให้เลยเหรอ อ๋อตัวอย่าง ประโยคคำสั่ง ทุกคนต้องเงียบ ประโยคขอร้อง ขอความกรุณา ทุกคนเงียบ แต่งประโยคคำสั่งและประโยค ขอร้องอย่างละ5ประโยค ทุกคนต้องเงียบ ขอความกรุณาทุกคนเงียบ แต่งประโยคคำสั่งและประโยคขอร้องอย่างละ5จนปัญญาไว้